ชุดเล่นเกมล่าขุมทรัพย์แบบที่ต่างดูสิอเธอร์ตรงตามแผนที่ขุมทรัพย์เลยต้องมีสมบัติอยู่แน่โอเคแล้วเจะพูดที่ล่าแล้วมังเด็กหนุ่มเนียวไกลปืนออกไปทันทีที่นี่แหละต้องมีสมบัติซ่อนอยู่ใต้นี้แน่นอนใช่ยเยอพรเราเจอสมบัติแล้ว หนังสือเล่มนี้สนุกจังจริงสิโอ๊ยตื่นเต้นอะไรของเข้านักหนานะเออสมบัติลับเขาหัวกะโหลกอ่าไหนดูสิเด็กหนุ่มพบแผนที่เก่าๆในห้องใต้หลังคาแล้วก็ายปริศนาจนไปเจอขุมทรัพย์เนี่ยเออเจอเอ้ยงั้นก็แปลว่าโอ้ยไม่ไหวแล้วอ่านหนังสือปุ๊บเลอตาปักเลย ห้องเก็บของบ้านเราะจะไปมีของแบบนั้นได้ยังไงเล่าเฮ้ยยังไงก็ต้องเป็นห้องใต้หลังคาสินะแม่ฮะเออนี่ผมขอและสักอย่างสิสร้างห้องใต้หลังคาทีสิฮะจะแปลว้ยถ้าว่างมาเพื่เอเจอขอต่อเติมบ้านนะก็ไปอาารร่านหนังสือเถอะไปนี่ฟังนะหนังสือเนี่ยนะเป็นแค่เรื่องแต่งนายคิดว่ามันมีจริงหรือยังไงอะฮะช่างเลนนะ โอ้ยโลกนี้มันทึงไร้ความฝันซะเหลือเกินไม่ไหวไม่ไหวช่วยไม่ได้ฮะ <uyor> เอานี่เลยชุดเกมล่าขุมทรัพย์แบบติดต่างอ่าของวิเศษนยี้น่าจะทําให้เราหาขุมทรัพย์ได้เสมือนจริงเลย<า>จะจะโอ๊ยอ,อ,อ้าวเออเฮ้ยไ,ไหนไหนไหนขอดูหน่อยสิไปโดนแบบเดียเด๋ยวโดบิตาเดี๋ยวแบบนี้เหรออุ้ยส,สมบัติเต็มกล่องเลยอ๋อน้ำหนักเบากว่าพลอยของจริงแฮะอ้าวก็เพราะว่าทำจาก แต่ยังห้เราเอ๋อของแกงั้นเหรอฮยแบบนั้นใครจะไปอยากตามหากันเฮ้ยถ้าเรื่องมากนะก็จะไปให้ยืมเล่นแล้วเอ้ยจริงสิอืมอ้อเยจับจับจับจูแจับจับจั้จับจันเับจับจ้วจับจับ่ัอเับจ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 ดบจยบััจมั เอาของแบบนั้นมาใช้แล้วแม่จับได้เดี๋ยวเจอดีหรอกนะเพราะงั้นถึงน่าสนุกไงถ้ากลัวโดนดุจะได้ตั้งใจให,หาไงโอ้ยเกิดอะไรขึ้นทีหลังไม่รู้ด้วยล่ะอ,ะอะพอปล่อยให้หีบสมบัติบินไปสักพักคำใบ้ที่ซ่อกก็จะกลับมานะเอ๊ะงั้นเอาแล้วนะเอาไปเลยเฮ้ย้วมัะไปไกลถึงไหนอะเออน่าจะไปไกลถึงภูเขาอยู่นะ โนบิตาจ้าทาเคชิโทรมาหานะ่ะเออมีอะไรเออใจแอนฉันกำลังจะไปปีนเขาแปดเสียนกับซูนิอ่อนนะแล้วคิดว่านายน่าจะว่างเลยโทรมาชวนให้ไปด้วยกันนะ่ะสนหรือเปล่าว่าฮะโนบิตาขับใจนะจะฉันไม่ว่างเพราะฉันมีแผนว่าจะออกตามหาขุมสมบัติแสนสนุกนะ่ะขุมสมบัติเหรอ,อมันอยู่ไหนอะฮะ๋อาเปล่าเปล่าไม่มีอะไรเอาไปว่าปีนเขากันดีๆนะเพื่อนนะ ขุมสมบัติเหรอเกิดไปแล้วไงถ้าบอกพวกโลภมากนั่นต้องโดนฉกสมบัติไปแน่น้องพี่ตนะาวเฮ้ยคำบอกใบที่ซ่อนขุมทรัพย์บินกลับมาแล้วเห็นมหมตื่นเต้นระทึกใจสุดๆไปเลยเอไหนไหนห เหมือนเขียนว่ายัางไงบ้างเหรอสมบัติซ่อนอยู่ใต้สนต้นเดียวที่หัวกะโหลกของหุบเขาโยมมทูดมองไปหุบเขายมมทูดโอ้โหหัวกะโหลกหูยฟังดูเหมือนได้ล่าสมบัติจริงๆเลยแฮะฮ่ทาทงนั้นดิไปลองหากันเถอะนะว่าไปที่ไหนอ่ะอืมอันมันแปลกจังแฮะไม่มีที่ไหนเหมือนเลยนะเป็นแค่ภูเขาเล็กๆหรือเ,เปล่าอะ่ะเอ๊หุบเขายมมทูดไม่เห็นจะเคยได้ยินชื่อเลยจะ้ะ คุณครูครับพอรู้จักขบเขายมทโทษบ้างไหมล่ะครับขบเขายมทโทษชื่อที่ว่ามันเขียนอยู่ที่ไหนร่ะแผนที่ขบซปปับอะฮะอยีทำไมเวลาอ่านของแบบนั้นก็ไปอ่านหนังสือเรียนตลอไปหยไม่เห็นมีใครรู้จักเลยเอ้ฮ้ยมันแปลกจังเลยฮ่ถ้าตามหาสร้อยคอของแม่ไม่เจอจะทำยังไงอะ มีหวังแม่ว่าจะหูชาแน่เฮ้ยแทนที่จะมาเล่นอะไรไม่เข้าเรื่องลูกยิ่ไปปีนเขาแปดเสียนซะก็ดีแล้วจืเขาแปดเสียนเหรออ่าเข้าใจแล้วฮะยวมาพูดชื่อชินี่งามิชีก็คือเลขสี่นี่ก็คือเลขสอนี่โนบิตะสีคูณสเท่ากับเท่าไหร่4ีคูณสองย่างั้นเหรออ๋อหไงเฮ้ยโชคดแปวเลยได้แปดตงหากแล้ว พอคุณได้แปดก,ก็เลยเป็นเขาแปดเสียนไงฮะอ๋อพี่เขาแปดเสียนนี่เองเหรอถูกต้องตามนั้นแหละไปล่าสมบัติกันเดินทางได้โอ้ไปเลยโอ้โหวิวดีจังเลยฮะ<า>สมบัติจะต้องอยู่ตรงไหนสักแห่งในภูเขานี้แน่เลยไปหาสุวต้นเดียวที่หัวกระโหลกมองกันเถอะอ,อ,อ นี่เจ้าหัวกระโหลกหัวกระโหลกอยู่ไหนแกอยู่ไหนเจ้าหัวกระโหลกเออเมื่อแต่หัวกะโหลกนั้นมันคืออะไรเหรอจะแปลไปรู้จักเหรอนี่นายน่ะหาทั้งที่ไม่รู้คืออะไรอย่างนั้นเหรอเมื่อกี้ยังอ่านหนังสือที่เขาหัวกระโหลกอยู่เลยมันคือกระดูกส่วนศีรษะมนุษย์ยังไงเราเฮ้ยแปลว่าพวกเราตามหากระดูกคนอยู่อย่างนั้นเหรอ จ้ะยังงงเเลยเจ้ยเอจเย็นเย็นน่ะอาจจะเป็นแค่ก้อนหินที่หน้าตาเหมือนหัวกะโหลกก็ได้นะแต่ก็มีสิทธิ์เป็นหัวกะโหลกเหมือนกันไม่ใช่เหรอนี่พวกเธอเออ๋ลุงขอถามอะไรหน่อยซิโครงกระดูกอโครงกระดูกอ๋อเปล่าเปล่าเปล่าครับมีอะไรเหรอครับลุงรู้จักหินหัวกะโหลกบ้างหรือเปล่าหินหัวกะโหลก ทำไมคุณรุงถึงรู้จักคํานั้นด้วยล่ะครับเอ้ยเรื่องนั้นม,มันไม่เกี่ยวพวกเธอหรอกไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรหรอกเอ้ยแบบนีม้มีพี่รุตเขาไม่ใช่ว่าจะมาแย่งสมบัติของพวกเราหรอกนะไม่หรอกนะคนที่รู้ว่าหีบสมบัติบินมาที่นี่แต่มีแค่พวกเรานะแต่ว่าถ้าลูกคนนั้นเจอก่อนจะทํำยังไงละ่ะ<อ>แบบนั้นซอยคอของแม่ก็ต้องโดนออกไปแง่ง่ ก็เอาเป็นว่าหาหินหัวกะโหลกให้เจอก่อนแล้วกันเฮ้ยต้องรีบแล้ว,ร,ลวรีบแล้วไปนี่หินหัวกะโหลกแกอยู่ไหนนะเอออันนี้ก็รูปร่างไม่เหมือนหัวกะโหลกแฮหายัางไงก็ไม่เจอแฮโนบิตะจ้าเฮ้ยใจเสี่ยงแม่นี่อ๋อแต่ตูต้ไปไหนก็ได้เออพวกเราวนกลับมาที่เดิมมาเนี่ยมาทานข้าวเที่ยงได้แล้วนี่ตอบอะไรแม่บ้างสิ ถ้ากลับไปโดนบนแน่เลยมื่ก็้เป็นเล่าไหมคะไอ้มน่ะอิ่มแล้วอิ่มแลครับเดี๋ยวเจนโนบิตะค่ะเ้ยๆยมีอะไรเหรอคะแม่พอดีผมกำลังรีบนะครับเห็นสร้อยคอของแม่บ้างไหมเยๆผมไม่เห็นเลยอะคเออแต่ต่อทีนะครับแม่ผมมีการบ้านจะด่วนครับไปคุยไปแล้วเยอะแล้วสิเรา เไม่ใช่ว่าความแตกแล้วนะเนี่ยฉันได้เตือนนายไงเล่าเออได้กินข้าวบ้านท่านเปล่าวิวสวยนี่สุดยอดไปเลยเนาะวิวสวยใจแอนเกอร์ซ์เนโอโดรเอมอนหลงไปทางนั้นแทนเถอะเฮ้ยเมื่อกี้โนบิตะกับโดรเอมอนนี่ทำไมต้องดีเราด้วยอ่ะก็เห็นโนบิตะบอกว่าจะไปหาขุมสมบัติใช่หรือเปล่าล่ะเฮ้ยแปลว่ามีสมบัติอยู่ที่เขาแห่งเบี้ยล่ะงั้นก็ ไม่ต้องหนีพวกนั้นด้วยแล้วก็เธอบอกว่ากําลังหาสมบัติมีหวังพวกนั้นจะต้องตามมาแย่งแน่แน่อ้จริงด้วยแฮะเอะมีคนอยู่ด้วยเราไปถามเรื่องหินหัวกะโหลกกันดีกว่าเอหินหัวกะโหลกเหรอเมื่อจะเคยได้ยินเมื่อสมัยที่ยังเป็นเด็กอยู่เลยนะเออเคยจริงเหรอครับแต่เหมือนมันจะหายไปตอนที่ทําถนนใหม่หรือยังไงล่ะเนี่ยหายไปงั้นเหรอแถวไหนอะฮะอืมก็ไปทางเนี้สำเร็จ เจอหินหัวกะโหลกแล้วอืหลบแป๊บไปทางนี้้อาวทางนี้เหรอทางนี้อ่ทางนี่เอายังไงกันแน่ไม่สิทางนี้มากกว่ามั้งอทางนี้มากกว่าเอาไปเลยทางนั้นเอ๊ะนึกว่าจะเป็นทางนี้กันทางนี้กันเอาไปเลาเอางไหนแน่เอาไปสิเอาเอาไงกันแน่ครับโอ้ยเรื่องมันนานมาแล้วฉันลืมไปแล้วตอนนั้นยังเด็กเล็กอยู่เลยโอ้ยแล้วกันดีคนก็อุตส่าห์หวัง แถมหินที่ว่าหายไปแล้วด้วยพวกเราจะหาเจอได้ยังไงกันล่ะอะอันนี้รอเดี๋ยวนะในนี้เขียนไว้ชัดๆว่าจุดที่หัวกระโหลกมองอยู่เพราะงั้นตอนที่ฝังสมบัติเอาไว้ต้องมีหัวกระโหลกอยู่ด้วยแน่ๆเลยล่ะเฮ้ยอย่างนี้นี่เองแล้วว่ามีหัวกระโหลกอื่นนอกจากหินหัวกระโหลกสินะเออแถวนี้มีหินหัวกระโหลกอยู่บ้างไหมครับผมจำได้ว่ามันน่าจะอยู่แถวแต่ลุงคนเมื่อกี้ต้ชาไม่เลิกเบยนะต้องเิมต้นจากเด้วยคอนน เออทางนั้นไม่ยอมแพ้แล้วเข้าไปต้องใช้เงิไม่อั้ยแล้วเหนื่อยจะมัดแต่น่าเราไม่มีเวลาพักพักแล้วต้องรีบหาหัวกระโหลกให้เจอเดี๋ยวไล่ตามไปเลยสมบัติต้องไปของพวกเราโอ้ยหมดแรงโอ้ยหัวกระโหลกมันอยู่ไหนนะเฮ้ยเอ้าน้องตาดูหน้าดิเออเหมือนหัวกระโหลกหันข้างเลยเฮ้ยนี่ใช่สุดก็หาเจออเอ ไม่ยากเกใช่ีฮะสงสัยคงหาไม่เจอแล้วล่ะเฮ้ยลองถามเธอเธอว่าเคยเห็นหัวกะโหลกใหญ่ๆไหมอ๋อเคยเห็นสิใหญ่เบ้อเลิมเลยล่ะจริงเหรอใช่เยอะทีที่สุดก็หาเจอแหละที่นี่ไงล่ะโรงเรียนไม่ใช่เหรออฮะอ๋อคุณครูใหญ่นั่นไง หัวไฟใหญ่ๆบนจมูกหัวกะโหลกางหากไม่ใช่หัวไฟโอ้ยถอยหาหัวกะโหลกไปเจอสักทีนึงแบบที่จะหาส้อยคอไปคืนแม่ได้ยังไงกันแล่าดูนั่นสิหนูพี่ตาห้องวิทยาศาสตร์เป็นทำไมเหรอถ้าพูดถึงห้องวิทยาศาสตร์มันก็ใช่ต้องมีหัวกะโหลกส่วนสนต้นเดียวที่หัวกะโหลกมองอยู่ก็คือฮ่าแน่น เจอแล้วในที่สุดก็หาเจอฮ่าแลวๆๆก็ปีนก็ไปรวดเดียวเลยนะเออนั่นคุณลุงคอมพิวตอกี้นี่แบบนี้พวกเราแพ้แน่เลยดเแหมอนเอาประตูไปไหนก็ได้มาทีสิอ้าวระวังทิ้งไว้ตรงทางที่มาไงแล้วอ้าวในเวลาแบบนี้มันก็ต้องสุดท้าย จังหันข้างห้าเลยไปมี่ใจะไยอมแ้อุ้ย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 อ้ยยออุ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 ยอุ้ยอุ้ยอยออุยอุอุ้ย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 อุ้ พวกเธอนงั้นเหรอไม่มีทางอะ่ะคนที่ฟังมันคือคนเมื่อสามร้ปีก่อนต้องหากเราจะหัคนสมัยก่อนอืฉันไม่เจอ,อมวนตำราในร้านขายของเก่าเข้าอ่ะอะไรนะอ่านไม่ออกเลยอ่ะแหม่สิขนาดฉันจะต้องแกะตัวหนังสืออยู่ตั้งหลายเดือนนะ่ะอันที่อ่านง่ายๆเขียนว่าสมบัติถูกฝังอยู่ใต้หินหัวกะโหลกข้างในหินหัวกะโหลก มีสมต้นเดียวพอมาถึงตรงนี้ฉันก็เลยเข้าใจว่าเป็นอย่างนี้นี่เองนะออาแล้วช่างเขาเหอะพวกเราก็รีบขุดบ้างดีกว่าเออโอเคลวดธรรมดากับฝุ่มือวิเศษมาขุดกันเลยเอาขุดจะตกจะตกจะตกตั้งค่ายกันนะเออมาเขาพูดเขาบอกต้องหามาครับหยิบแล้วอาจารย์ดันคำพูดฉันตั้งหากเราถูกต้องนะครับเจย์อ็นซูนิโอ

ของฉันไม่นั่นมันของฉันเฮ้ยไม่สนละยกก่อนลอะไม่ใช่ฮะต้องไม่ใช่กล่องสมๆมแบบนี้อะไรนะต้องเป็นหีบสมบัติหรูหรูดิฉันได้มาหลอกให้ดีใจโจ้ดีละฉันขูดบ้างดิอ่อ ที่สุดก็หาเจอ,อาาดีจังดีจังดีจังเลยนะนเนาะโนบิตะเนาะออ้วไปที่ใอยคอของแม่ยังอยู่อ่ะนายคอดูบ้างสิเฮ้ <c oughs> อะไรกันเนี่ยนี่มันพลาสติกไม่ใช่เนี่ยของแกอว่าไงนะเจะอแล้วฮะอืมีแต่เหรียญทองแท้เต็มกล่องไปหมดเลยละเอ้ยทองแท้ โย่อยราเลอมอนเอาเอาหน้าเอาหน้าก็ดีแล้วนี่นาได้ลิมรสการตามหาสมบัติกันก็แล้วกันนะไม่ดีสักนิดนึงโนบิตะแกลอยชัดขุ่หาของเล่นนี่นะเอ้ยเอาหน้าเอาหน้าก็ได้แล้วนี่นะได้ลิมรสการตามล่าสมบัติกันแล้วไงอะไม่ดีเลยสักนิดเดียวฉันจะจับแกฝังดินแทนที่สมบัติได่ซะเลยช่วยด้วยโดมอน